สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นกระแสมาก ๆ เลยนะครับ หลายคนมองว่าอาจจะเป็น game changer ของปี สองพันยี่สิบห้า เลย ก็คือเรื่อง AI agents หรือ AI agent เนี่ยแหละครับ ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เห็นผู้บริษัทเทคใหญ่ ๆ เริ่มเปิดตัวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลในบทความของ The Indian Express นะครับ มาดูกันว่า AI agent เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วใครกำลังทำอะไรอยู่บ้าง ทำไมมันถึงสำคัญขึ้นมา แล้วคำถามสำคัญเลยก็คือ มันต่างจากแชทบอทอย่าง ChatGPT ที่เราใช้ใช้กันอยู่ยังไง แล้วมันจะมาเปลี่ยนวิธีการทำงาน หรือชีวิตเราไปเลยจริงไหมครับ ลองมาดูกัน ถ้าให้เริ่มแบบง่ายๆนะครับแชทบอทที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง ChatGPT เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องเออสร้างคอนเทนต์ตอบคำถามที่เราป้อนเข้าไปใช่ไหมครับ แต่ AI agent นี่ไปไกลกว่านั้นเยอะเลย คือไม่ใช่แค่ตอบนะ แต่สามารถลงมือทำตามคำสั่งซับซ้อนได้เลย แบบว่าแทบไม่ต้องให้เราคอยคุมตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
อย่างเช่นสั่งให้วางแผนเที่ยวเชียงใหม่สุดสัปดาห์นี้ งบหมื่นหนึ่งหาที่พักใกล้ร้านข้าวซอยเจ้าดัง แล้วก็จองตั๋วเครื่องบินให้เลยอะไรแบบนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ ความสามารถในการลงมือทำหรือ action เนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่ต่างมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทเทคโนโลยีเอ่อตื่นเต้นกันมาก เพราะก็เชื่อว่า AI agents จะมาช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีการนำไปใช้จริงในองค์กรแล้วนะคะ มีผลสำรวจล่าสุดของ อี วาย ที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าผู้บริหารในอุตสาหกรรมเทคที่อเมริกาเกือบเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังเริ่มใช้ AI agents ในบริษัทแล้ว
เกือบครึ่งเลยเหรอครับ ไวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ เกือบครึ่งหนึ่งของผู้บริหารกลุ่มนี้ คาดว่าภายในแค่ สอง ปีข้างหน้า งานที่ AI ทำในบริษัทเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นแบบอัตโนมัติโดย agents พวกนี้ล่ะค่ะ
โห เร็วมากนะครับ แล้วผู้เล่นในสนามนี้มีใครบ้างครับ นอกจากพวก Google Microsoft Amazon OpenAI หรือ Anthropic ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อย
ก็มีทั้งรายใหญ่ที่ว่ามาเลยค่ะ แล้วก็ยังมีพวกสตาร์ทอัพใหม่ๆ อีกเยอะเลยนะคะ อย่างเช่น Cursor หรือถ้าดูในโครงการ Y Combinator รุ่นล่าสุด Spring สองพันยี่สิบห้า ก็มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ AI Agents ตั้ง เจ็ดสิบ กว่ารายนะคะ
ๆ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แม้แต่ในอินเดียเองก็มีอย่าง Krutrim ของผู้ก่อตั้ง Ola นะคะ เขาก็พัฒนาแอปชื่อ Kruti ขึ้นมา สั่งงานพวกจองรถ สั่งอาหารอัตโนมัติได้เลย อ๋อ มีประเด็นที่น่าคิดเกี่ยวกับ Amazon เหมือนกันนะคะ ที่หลายคนมองว่าเอ่อ Amazon อาจจะได้เปรียบ
ได้เปรียบยังไงครับ
คือไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี AI อย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เขามีข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าการซื้อของบนเว็บเยอะมากๆอยู่แล้ว แบบว่าข้อมูลเชิงลึกตรงนี้ อาจจะทำให้agent ของเขารู้ใจเรา แล้วก็ทำงานให้เราได้ตรงจุดกว่าคู่แข่ง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือ ข้อมูลกับ Ecosystem เดิมก็สำคัญไม่แพ้ตัว เอ ไอ เอง แล้วถ้ามองเรื่องการใช้งานจริง ๆ ตอนนี้เราเห็น AI Agents ถูกใช้ในด้านไหนชัดเจนบ้างครับ
ที่ชัดๆ เลยก็คือด้านบริการลูกค้าค่ะ Customer Service เนี่ย Gartner เขาคาดการณ์เลยนะคะว่าภายใน สี่ ปีคำถามทั่วไปที่ลูกค้าถามเข้ามาเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะถูกจัดการโดย AI Agents แทนคนแล้วค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็มีเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีศักยภาพสูงมาก ตอนนี้ก็เริ่มมี agent ช่วยเขียนโค้ด ช่วยหาบั๊ก หรือแม้จะช่วยจัดการโปรเจกต์ ซึ่งแน่นอนค่ะ มันก็ทำให้เกิดความกังวลเหมือนกันว่าจะกระทบงานโปรแกรมเมอร์ไหม
ครับครับก็น่าคิด
รวมถึงงานเอกสารหลังบ้านซ้ำๆจำเจเจ ก็น่าจะโดนแทนที่ได้เยอะเหมือนกัน แล้วที่ต้องจับตาดูต่อไปเลยคือ พอ AI agents มันไปรวมกับพวกฮาร์ดแวร์อย่างมือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ มันจะทำอะไรได้อีกบ้าง หลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นก้าวสำคัญไปสู่สิ่งที่เรียกว่า เอ จี ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปเลยนะคะ
เอ จี ไอ นี่คือ เอ ไอ ที่เก่งเท่าคนเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ คือมีความสามารถทางปัญญาเทียบเท่ามนุษย์ เพราะการที่มันทำงานซับซ้อนได้เอง โต้ตอบกับระบบต่างๆ ได้ มันก็เริ่มคล้ายๆ ความสามารถในการแก้ปัญหาที่ยืดหยุ่นของคนเรามากขึ้น
ฟังดูมีศักยภาพมาก ๆ เลย แต่เอ่อเทคโนโลยีใหม่ ๆ ก็มักจะมีด้านท้าทายด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อย่างแรกเลย AI agents ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องเอ่อการให้ข้อมูลผิดพลาด หรือที่เรียกว่า hallucinations อะค่ะ
อ๋อ เหมือนแชทบอทเลย
ใช่ค่ะ คือมันสร้างข้อมูลที่ดูเหมือนจริง แต่จริง ๆ ไม่ถูกขึ้นมาเองได้ เพราะว่าพื้นฐานมันก็มาจากเทคโนโลยีเดียวกัน คือพวก large language model หรือ แอล แอล เอ็ม
ครับ แล้วนอกจากเรื่องข้อมูลผิดพลาด มีความเสี่ยงอื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ การประมวลผลของ agent ที่มันซับซ้อนมาก ๆ เนี่ย ต้องใช้พลังงานใช้ทรัพยากรเยอะ มีรายงานว่าอย่าง OpenAI อาจจะคิดค่าบริการ agent ระดับสูง ๆ ถึงเดือนละ สองหมื่น ดอลลาร์เลยนะคะ
โห แพงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ประเด็นที่อาจจะน่ากังวลที่สุดน่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า agent มันมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวเรา หรือเข้าระบบนู่นระบบนี้ของเราได้ เพื่อจะทำงานอัตโนมัติให้เรา ทีนี้ถ้ามันโดนแฮ็กหรือโดนควบคุมโดยคนไม่ดีขึ้นมาล่ะคะ
ก็น่ากลัวเลยสิครับ
ใช่ค่ะ มันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่อันตรายมาก ใช้ขโมยข้อมูลทำธุรกรรมแปลกๆ หรือสร้างความเสียหายร้ายแรงให้เราได้เลย
ครับ สรุปแล้วก็คือ AI agents เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงาน การใช้ชีวิตเราไปเยอะเลย ด้วยความสามารถทำงานซับซ้อนซับซ้อนแบบอัตโนมัติได้ แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายสำคัญสำคัญๆทั้งเรื่องความแม่นยำ ค่าใช้จ่าย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความปลอดภัย
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเริ่มคิดกันจริง ๆ จัง ๆ ก็คือ ในขณะที่เรากำลังก้าวไปสู่โลกที่ AI agents มันช่วยให้เราสะดวกสบายขึ้นทำงานเก่งขึ้นเนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างประโยชน์ที่เราได้ กับความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาพร้อมกันนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องหาคำตอบร่วมกันต่อไปนะคะ